เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ ชาวพุทธจิตตกจิตแตกกันทั้งประเทศเลย
ใช่ตอนนั้น
ตอนนั้นมีข่าวไล่จับพระ
ชั้นผู้ใหญ่
ไล่จับพระระดับผู้ใหญ่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ด้วยข้อหาเงินทอนวัด
โอ้โหตอนนั้นโด่งดังมาก
กันสนั่นหวั่นไหวโอ้
แล้วก็เป็นวัดดังๆในกรุงเทพมหานคร
ดัง ระดับกรรมการมหาเถรสมาคมก็ยังโดน
ใช่ตอนนั้น
วัดหลวง ที่เป็นอารามหลวงก็โดน
ใช่ค่ะตอนนั้นฮือฮามาก
ทุจริตเงินทอนวัดจำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเหตุการณ์ครั้งนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ มีประกาศ เรื่อง ถอดถอนสมณศักดิ์ พูดกันง่ายๆนะ
ค่ะ
มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูล
ค่ะ
ให้ประกาศว่าให้ประกาศว่าจุดจุดจุด
อืม ค่ะ อืม
ไปที่ไฮไลท์เลยนะ
อืม
จึงทรงพระกรุณาโปรด เกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดถอนสมณศักดิ์จำนวนเจ็ดรูปดังต่อไปนี้แต่ไฮไลท์อยู่ที่สามรูปแรก
ใช่ค่ะ
แต่ไฮไลท์อยู่ที่สามรูปแรก
ค่ะ นั่นคือพระพรหมสิทธินะคะวัดสระเกศค่ะพระพรหมเมธีนะคะวัดสัมพันธวงศ์ค่ะและพระพรหมดิลกค่ะวัดสามพระยาค่ะ
ประกอบด้วย เป็นเรื่องที่สะท้านสะเทือนแผ่นดินไทยจริงๆชาวพุทธจิตแตกทั้งประเทศเพราะ
วงการสงฆ์ด้วยแหละอืม
พระพรหมทั้งสามรูป เป็นพระผู้ใหญ่ระดับกรรมการมหาเถรสมาคม
ค่ะ
พระพรหมสิทธิก็คือเจ้าคุณธงชัย
อืม
อยู่วัดสระเกศ
ค่ะ
พระพรหมเมธีเจ้าคุณจำนงอยู่วัดสัมพันธวงศ์
ค่ะ
พระพรหมดิลกเจ้าคุณเอื้อนอยู่วัดสามพระยา
อืม
โอ้โห
เป็นประเด็นร้อนฉ่ามากตอนนั้น
ถูกจับดำเนินคดีข้อหาเงินทอนวัด
ค่ะ
ถูกถอดถอนสมณศักดิ์
ช่วงพฤษภาคมปีหกหนึ่งนะ
เป็นเรื่องที่ไม่ปรากฏมาก่อน
ค่ะ
พระพระราชโองการโปรดเกล้าถอดถอนตรงนี้นั้นนะครับ ปรากฏในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่
ค่ะสามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะอืม
โอเค เหตุการณ์ผ่านไปไว้เหมือนโกหก
จากปีหกหนึ่งมาหกหก
จากปีหกหนึ่งเคลื่อนมาถึงปีหกหกห้าปีผ่านไป
ค่ะ อืม
ในส่วนของคดีความก็ว่ากันไป
ค่ะ
ปรากฏว่า สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในราชกิจจานุเบกษา ได้ ตีพิมพ์ประกาศสถาปนาสมณศักดิ์
ค่ะ
ก็ก็ก็เป็นพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นแหละ
ใช่แล้ว อืม
สาระสำคัญอยู่ที่เราจะให้ดูสักสองล้อมกรอบล้อมกรอบที่หนึ่ง
ค่ะ
ตามที่
ตามที่พระพรหมดิลกนะคะถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดอาญาและได้มีพระบรมราชโองการถอดถอนสมณศักดิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นบัดนี้คดีถึงที่สุดแล้วโดยพฤติการถือได้ว่าไม่ใช่ความผิดอุกฉกรรจ์หรือความผิดร้ายแรงหรือเป็นผู้ร้ายสำคัญประกอบกับไม่มีการกล่าวคำอำลาสิกขาและไม่มีการดำเนินการให้สละสมณเพศทั้งปรากฏข้อเท็จจริงว่ายังคงดำรงตนอย่างพระภิกษุโดยตลอดระหว่างถูกคุมขังจึงมีสภาวะเป็นพระภิกษุมีสถานะเป็นพระมหาเอื้อนนะคะซึ่งมหาเถรสมาคมมีมติรับทราบแล้วเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
โอเค ดังนั้นดังนั้นจึงเป็นที่มาของของของข้อความที่สองในพระบรมราชโองการ
ค่ะ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาให้พระมหาเอื้อนนะคะดำรงสมณศักดิ์พระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินนามตามที่จารึกในหิรัญยบัตรว่าพระพรหมดิลกปริยัตินายกคณาธรบวรศาสนกิจวิธานศีลสมาจาริวิทตีปิตะบัณฑิตมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดสามยาพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครโดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนสมณศักดิ์และราชทินนามมาก่อนอืม
ย่อความก็คือมีพระบรมราชโองการ
คืน
คืนสมณศักดิ์
ใช่ค่ะ
คืนสมณศักดิ์พระพรหมดิลกให้แก่เจ้าคุณเอื้อน
ให้พระพรหมดิลก ค่ะ
ดังนั้นวันก่อนสังคมชาวพุทธจึงได้เห็นภาพดังต่อไปนี้
ค่ะ
จึงได้เห็นภาพดังต่อไปนี้
นี่
เอาภาพหมายเลขสามเลยนะครับ ภาพหมายเลขสามเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค ดังนั้นเมื่อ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 วันที่สิบแปดมีนา
ค่ะ
ก็เป็นวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะสิบแปดมีนาคมค่ะ
ที่วัดสามพระยา
ค่ะ
จึงได้มีพิธี เชิญหิรัญญบัตร
ค่ะ
พัดยศผ้าไตรและเครื่องประกอบสมณศักดิ์ถวายแด่พระมหาเอื้อนดำรงสมณศักดิ์ที่พระพรหมดิลก
อืม
ที่อุโบสถวัดสามพระยา
ค่ะ
อ่ะโอเคประมาณนี้รับทราบตามนี้
รับทราบโดยทั่วกันก็ต้องประกาศให้รับทราบโดยทั่วกัน
อยากรู้เหมือนกันว่าในประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์ วงการสงฆ์วงการพุทธของประเทศไทยมีเคสทำนองนี้เกิดขึ้นบ้างแล้วหรือยังเมื่อไหร่อย่างไรเราจะต่อสายไปที่
เราจะไปพูดคุยกับคุณเพชรวัฒน์นะคะวัฒนพงศ์ศิริกุลค่ะในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมในสภาผู้แทนราษฎรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิชรวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับและผู้ชมครับ
ครับครับ ครับ
ผมผมเพชรพัฒน์ครับท่าน
ค่ะ
ครับครับคุณเพชรวัฒน์ครับขอข้อมูลสักนิดสิครับทราบว่าคุณเพชรวัฒน์ก็เกาะติดความเป็นไปในแวดวงคณะสงฆ์มาโดยตลอดนะครับ
ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มีการคืนสมณศักดิ์พระผู้ใหญ่หรือไม่ถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เคยมีการคืนสมณศักดิ์อย่างนี้แก่พระผู้ใหญ่มาแล้วหรือไม่เมื่อไหร่อย่างไรครับเชิญครับ
โอ้ไอไอ ไอสมัยก่อนๆนี่ก็อดีตพระพิมลธรรมนะครับ ที่มีนะฮะ
ครับ
แต่ในเคสเคสเคสนี้นะครับคือประมาณปีหกสองหรือหกสามที่ผมน่าจะหกสามนะ มีคนร้องมาที่สภานะ ร้องมาที่กรรมาธิการนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงรูปไหนฮะรูปไหนฮะ
กรณีไหนคะ
รูปเอาเอาปัจจุบันนี่แหละฮะเอาเอาเอาเจ้าคุณเอื้อนนี่แหละนะฮะพระพรหมดิลกนี่แหละครับ
ค่ะ พระพรหมดิลกค่ะอืม
ครับมีคนร้องมาร้องว่า ในเมื่อเป็นกรรมาธิการศาสนาเนี่ย พระถูกอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
จะทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับการสึกไม่สึกนี่แหละนะครับ
ครับ
ซึ่งในคราวนั้นนะครับเราก็ ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะฮะคณะคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ สั่งแล้วก็ไป ไปเชิญแล้วก็ไปนิมนต์พระเกจิพระอดีตมหาเถรสมาคมหลายรูป แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนานะครับ หลายท่านนะฮะระดับประเทศไทยนี่นะฮะ ให้มาวินิจฉัยในเรื่องนี้นะฮะ
ครับครับครับ
ซึ่ง ครับคือเรื่องนี้นะครับเราไม่ได้ก้าวไก่ การกล่าวหานะข้อกล่าวหานะแต่เราไปพูดถึงว่าพระนี่สึกชอบด้วยพระธรรมวินัยหรือไม่ หรือทางกฎหมายหรือไม่อย่างนี้นะครับ ซึ่งในคราวนั้นนะครับเยอะมากนะครับประมาณสิบห้ารูปคนนะฮะระดับประเทศไทยนี่นะฮะ
โอเค
ก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยบอกว่าพระนี่เกิดจากพระธรรมวินัย นะฮะการจะจับสึกเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของธรรมวินัย นะครับ
โอเคโอเค
แต่วันนั้นเนี่ย
โอเคเดี๋ยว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 
เราไป
คุณเพชรวัฒน์ผมขอข้อมูลนิดนึงสิ ประวัติศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยเคยมีการคืนสมณศักดิ์พระผู้ใหญ่ เหมือนกรณีของ เจ้าคุณเอื้อนครั้งนี้ไหมครับเคยไหมฮะเห็นเมื่อสักครู่
มีมีพระพิมพ์
เมื่อสักครู่เห็นพูดถึงสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สมัยนั้นมีการคืน สมณศักดิ์ให้กับพระพิมลธรรมวัดมหาธาตุใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นมันมีเรื่องอะไรกันนะ พระพิมลธรรมจำได้ไหมฮะ
เป็นรู้สึกว่าเขาต้องคดีเกี่ยวกับผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเป็นความคิดเห็นทางการเมืองเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะ เมื่อก่อนนะฮะ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์
ออกความคิดเห็นทางการเมืองอืม
เออเด็กนะฮะ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น จึงถูกถอดถอนสมณศักดิ์ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ถูกปลดผ้าเหลืองว่างั้นเถอะ
ครับ อ่า
โอ้ครับในแล้วในเวลาต่อมาอย่างไรจึงได้คืนสมณศักดิ์ครับ
ก็ก็พิสูจน์กันแล้วว่าไม่ใช่อ่ะ
ครับ
อ๋อพอพิสูจน์ได้ก็คืนสมณศักดิ์ให้
พิสูจน์กันแล้วไม่ใช่ก็ ก็คือความชอบธรรมไปนะฮะ
อืม อืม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 
อันนั้นอันนั้นคือประเด็นข้อกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะ
ครับ
แต่อันนี้ประเด็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทอน
ค่ะ
อ๋อครับใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่มีรูปเดียวนะ
ยุค
เยอะมาก
ใช่ใช่
อ่าเยอะมากกำลังโดนคดีกันเนี่ย
อ๋อใช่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 ไอ้เรื่องเงินทองนะโดนกันหลายรูปมากนี่ยังมีพระพรหมอยู่อีกสองรูปที่ยังคาราคาซังอยู่จะจะจะได้กลับ
อ่าสายพวก
สู่ผ้าเหลืองจะได้กลับสู่สมณศักดิ์เดิมเดิมหรือไม่
ครับ
นี่ผมย้อนกลับไปสมัยพระพิมลธรรมนิดนึงเข้าใจว่า สมัยเรื่องของพระพิมลธรรมเรื่องมันเกิดเนี่ยมันไม่ใช่เกิด สองพันห้าร้อยสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบแปด คือคือปีที่ได้คืนสมณศักดิ์แต่เรื่อง
ก็คือ รู้สึกว่า
มันเกิดตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยสาม สมัยจอมพลสฤษดิ์
โหยาวนานมากอืม
ไปกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ดังนั้นจับศึกจับถอดสมณศักดิ์เลยทีนี้
นานมาก
อืม
ทีนี้ สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยฟ้าเปลี่ยนสี อำนาจเปลี่ยนขั้ว ผมเข้าใจว่ายุคนั้น อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกใช่ไหมครับอืมอืม
อืมน่าจะใช่นะ
น่าจะใช่ใช่ไหมฮะ อืมขณะเดียวกันสมเด็จพระสังฆราชก็น่าจะเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณน่าจะเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณที่เป็นสังฆราชวาดนะฮะสังฆราชวาดวัดราชบพิตรนี่แหละวัดราชบพิตรนี่แหละ
โอ้โหนี่นี่นี่คุณคุณดนัยรู้ละเอียดลึกเลยนะเนี่ยไอ้ผมเนี่ยไม่เคยเข้าใจพวกนี้นะ <laughs> รู้ละเอียดลึกเลย นะฮะ
อ่ะ
แล้ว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 พอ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 จำข้อมูลได้ไหมครับว่า ว่าว่าว่าสมัยอาจารย์สัญญาเนี่ยมัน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  kick off ในเรื่องของการคืนสมณศักดิ์กันอย่างไรครับ
ค่ะเริ่มจากตรงไหน
จำได้ไหมฮะ
อืม
โอ้โหอันนี้อันนี้ยอมยอมรับนะฮะไม่ค่อยรู้เรื่องมันอดีต
โอเคโอเคงั้นตัดกลับมาสถานการณ์ปัจจุบันก็แล้วกันนะ
อ่ะ
อ่ะ
ครับโอเค
เออปัจจุบันนี้เราพอจะรู้เรื่อง
โอเคปัจจุบันเอาถามนิดนึงถามนิดนึงสมัยนั้นถ้าที่จำจำได้มีระดับพระพรหมสามรูปด้วยกันก็คือพระพรหมดิลกพระพรหมเมธีพระพรหมสิทธิ ถูกถอดสมณศักดิ์นะครับ
ครับ
ทีนี้ที่ได้คืนสมณศักดิ์ขณะนี้ จากจากข้อมูลมีรูปเดียวก็คือพระพรหมดิลกเจ้าคุณเอื้อนวัดสามพระยาใช่ไหมฮะ
ครับผม
พระพรหมเมธีเข้าใจว่าหนีอยู่ต่างประเทศใช่ไหมฮะหนีคดีเงินทอนอยู่ต่างประเทศและพระพรหมสิทธินี่ยังไม่ได้คืนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ยังยังครับยังครับ
มีข่าวว่าจะได้คืนไหมครับ
แนวโน้มจะได้คืนไหมคะ
ก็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 ไม่น่าจะเป็นประเด็นนะนะ ไม่น่าจะเป็นประเด็นใดมากเพราะว่า พิสูจน์แล้วนี่นะครับว่าไม่ผิดเนี่ยก็ต้องก็คืนนะก็ต้องคืนความชอบธรรมเหมือนกับพระพรหมดิลกนี่แหละ
โอเคคดีเงินทอนวัดในส่วนของพระพรหม พระพรหมสิทธิเจ้าคุณธงชัยที่วัดสระเกศเนี่ยนะครับคดีมันจบแล้วหรือยังครับ
คือคดีเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างศาลฎีกา
อ๋ออยู่ระหว่างศาลฎีกา
อยู่ระหว่างศาลฎีกา
อืม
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 อยู่ระหว่างศาลฎีกา
รอ
อ๋ออยู่ระหว่างศาลฎีกา
รอดู
ลักษณะเดียว
อืม
ลักษณะเดียวกันเลยฮะ
อืม
ก็
โอเค
ไม่นานฮะไม่นานฮะก็
โอเคก็ก็คงไม่นานกระมังใช่ไหมครับ อืม
ไม่นานฮะไม่นานฮะไม่นาน
และและและถ้าถึงชั้นศาลฎีกาถ้าหลุดถ้าหลุดคดีเงินทอนวัดก็น่าจะ
ก็น่าจะได้คืนสมณศักดิ์
ก็น่าจะได้คืนสมณศักดิ์ด้วยใช่ไหมครับน่าจะนะน่าจะ
ครับ
นะครับนะครับโอเค
เพราะว่ามันมันเป็นเคสเดียวกันนะฮะเคสเดียวกัน
ส่วน อืม อืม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 
คือตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราต้องเอ่อผมต้องอธิบายว่าสามพระพรหมเนี่ยยังเป็นแค่สามพระพรหมนะ
ครับ
แต่กับเจ้าคณะจังหวัดอะไรต่างๆนี่เยอะมากนะฮะแล้ว
โอ้เยอะที่โดนที่โดน
อ๋อยังมีอีกเยอะใช่ไหมที่โดนอยู่ด้วยนะคะอืม
ที่โดน อืม
ตรงๆฮะเราก็พูดตามภาษาบ้านเราอะโดนกันพระบวชตั้งแต่เด็กๆบวชนะฮะแล้วก็ที่โดนนี่นะครับหกเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเท่านั้นเลย
อืม ฮะ โอ้ใช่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 เอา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 โอ
อืมอ๋อบวชมาตลอดอืม
หลักของศาสนา
เค
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะคุณเพชรวัฒน์ค่ะคงได้เท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
คุณเพชรวัฒน์นะคะวัฒนพงศ์สิริกุลค่ะอืม
ครับผม